มีนา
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 กับมานี
กลับมานี
จะไปโรงเรียน
จะไปโรงเรียน
ดังๆ จะเอา
จะไปโรงเรียน
เออ จะเอา
จะเอาอะไรดี
ไปดี
ไปดี
ชี้ด้วยมือไปดี
ไปดี
อาผ่าน อีกา ชี้ด้วยเออไหนอีกาอยู่ไหนอีกา
อีกา อีกาอยู่นี่
ไหนอีกาอยู่ไหนอ่าหน้าโน้นหน้าโน้นอ่า
อีกา
ไม่ดีอ่า
ไม่ดี ดูสิ
เฮ้ยอีกาอีกามันเหงาเลยเนอะใช่ไหม
เขาทำแบบนี้ พวกเขาเมื่อกี้เขากลัวแบบนี้
<laughs>
ตอนนี้เขาทำแบบนี้เลย
อ่า อ่าอ่าหน้าต่อไปฝาชี
ฝาช
ชี้ด้วยไหนีฝาชีอยู่ไหน
ฝา
อ่าหน้าต่อไป
ไม่
ไม่ดี
ที
ทีวี
ไม่
ไม่ดี พี่
ที่
หมีไหนพี่หมีอยู่ไหนคะอ่านี่พี่หมีน่ารัก หน้าต่อไปคือไม่ดี ดินสอสี
ดีดี
เออดีดีอาจบแล้ว